ไม่ลงบอทลงครับลง สู้ๆนะครับขอบคุณนะครับ ข้างหลังลุก291ป่ะใช่ไหม
โอ้ ใช่ใช่เลขข้างหลัง-2 9โห skeleton
มาไปทำ
โหชูแก
ไปขีด
สู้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 
ไป save ก่อนได้ไหม save ตรงไหนได้
เดี๋ยวรอ ลองคิดอีกรอบหนึ่งก่อนได้ไหมคะว่ามันได้นี่ดีกว่า
ได้ จะไปลองเสียสละชีพ
ไอไปฉีด
<laughs> ได้โปรดยิงฉันเถอะ โอ้ยิงไม่เก็บเหมือนเขาทิ้งเราเลยอะ <laughs> โอเค
นั่นแหละนั่นแหละ
เกิดตรงนี้ครับ
เกิดไหนอ่ะ
เกิดตรงบ้านบ้าน
เอ๊
เอ๊ะ
ใช่ไหม
อุ้ยมันยิงกันเองแล้วมันยิงกันเองแล้ว
ใช่ผมรอมันยิงกันเอง
ใช่อยากรู้เรื่องแอปมาเลยนะคะ
ข้าววัว กินซอยจุ
ซอยจุ
ว่าแต่ชื่ออยู่ในเมนนะคะ
ซอยไก่ไหม ซอยไก่
เห็นในเมนหรือเปล่า ที่มันบอกว่าผู้จัดเป็นเมนที่ไปซื้อว่าผู้จัดนะคะ
โอ้เจออีกแล้ว
มาดิ มาดิมาดิ
โอเคครับแอดมาได้เลย
หมูฆ่าหมู ฆ่าหมูฆ่าหมู
ไม่รู้ ว่ามันดีเยอะนะ
อยู่ไม่มาเก็บของอยู่อ่ะ โอ้ ผีเป็นจำนวนมาก
เยอะมาก
ขอบคุณติดตามค่ะ บอกชื่อด้วยนะคะจะได้มารอ
โอ้ย skeleton อีกแล้ว
ใช่มันเยอะมากเลย
บุยานดอก
ว่าแต่ฟอร์มาแล้วยังไม่เห็นฟอร์มาเลย เออ
โอ้ยโทษโทษ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ติแก
ตอนนี้โดนหน่อยนี่ไม่เป็นไรหรอกแค่ครึ่งหัวใจเองไม่เป็นไร
ไหนว่าง
ว่า
ยังมาอีกสิ
ทำไมดึกแล้วดึกคนนี้ไม่นอน
มันไม่หลับเหมือนกัน
เข้าบ้าน
เงาเงาอ่ะพี่นอนไม่ค่อยหลับ
อันเด็กหนีเที่ยวนะเนี่ย
<laughs>
นอนเหรอ
เฮ้ย มาเปิดประตูทำไมนี่
ทุกคนนอนนอน
ไปหาเตียงอื่นเลย
เดี๋ยวไปหาเตียงมาตั้งไว้ตรงนี้นะ
ไม่
บอ
<laughs>
หรือว่า
เจอแล้ว เรายืมเตียงสักอันนะเพื่อน
ใครยังไม่นอน
ได้แล้วแป๊บนึงผมกำลังเอาเตียงไปตั้งครับ
เดี๋ยวฉัน
<laughs> โอเค <laughs> หาเตียงจนได้
ได้ ยังไม่ได้หรอแบบนี้
เช้าแล้ว
เอ้า
แอดมายังคะ โอเคค่ะ
เอาไก่ไหมครับ เอาไก่ไปย่างกินไหม
บอ
ลอยมา ได้ แบบว่า
ซอยจุไก่
ของไม่ตกต้องอย่าเพิ่งทิ้งหนังสือนะคะถ้าเข้าใหม่ เข้ามาใหม่อย่าเพิ่งทิ้งหนังสือมันต้องปิด
อุ๊ย โยน เราเนี่ย
ต้องปิดก่อน
ทำไมมันเนื้อมันเป็นเขียว
โอ๊ะ
ต้องปิดก่อน
ออกจากบ้านไม่ได้เฮ้ย เฮ้ย
ๆที่
อยากได้เนื้อ
เฮ้ยเอ็งมายืนทำอะไรตรงนี้วะ เราจะมาสร้างบ้านต่อนะผมเนาะ เออ
ไม่คิด
อันนั้นคือจามเหรอ
ตกใจ creeper
โอ้โห
คือเสียงกลางแปลกๆก่อนนะ คือให้แต่ตามแบบนั้นมันแปลกๆค่ะ คือ creeper มันจะระเบิด สวน
มันแหลกๆปะเฟิร์ฟอะ
ชาวบ้าน
นิดนึง
โอ้ character เซิร์ฟอะไรทุกวัน วันไหนไม่ lag คือไม่ใช่เซิร์ฟนี่
จริงทำไมมันแหลก
อุ้ย เสียดายแมวมันไม่ warp ไปด้วยอ่ะ ต้องพาเดินกลับแต่ก็ไม่ คุณแบงค์ขำมาเลย
มาทำบ้านนะคะ
เออมัน
ทำอะไรทำบ้าน
เออมันแหลกจริง
เฮ้ยอยากช่วยเราสร้างบ้านเปล่า
หืมช่วยช่วยช่วย
ไม่อยากดู อ่ะ
ขุดตรงกลางบ้านออกให้หน่อยดิขุดพื้นบ้าน
ได้เลย
ตรงที่มันเป็นไม้ขาวนะ
ให้
อยากเดินกลับอ่ะ
เอาไม้ขาวเอานี่
ก็อยากเอาแมวกลับด้วยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่อย่าทำมุมอย่าทำมุมอย่า
หืม
ขุดได้ที่มันเป็นไม้พื้นไม้เนี่ย
เอาพื้นไม้ที่
ไม่ต้องขุดที่มันเป็น
อ๋อ พื้นไม้ที่แปรออกมาแล้วใช่ไหมอ๋อเข้าใจ
เดินกลับก็ได้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ได
ไปคราฟหนัง้ก่อน ใช่
เออ
น้อง
เป็นอะไร รู้ว่าเซิร์ฟแหลกมันกดไม่ได้แต่จริงๆอีกแล้ว
แตงโมอยู่ไหน
มีคน
อืม แต่มันแหลกจริง อุ้ยตัวอะไรอะ แมวเด็กหน้าตลกมาก
สาม
พี่
สี่
พี่ตูนคือแบบว่าเลื่อนไปดูใช่ไหมมันมีคนเอาผีไทยมาลงใน minecraft ด้วย
มันน่ากลัวเกินอะบีไทย
อ๋อ
ไม่มีอาหาร คุณแบงค์อยู่หลังบ้านนี้นั่นนะ ป่า jungle
มันจะน่ากลัวไหมอะพี่ถ้าเราเอาแบบผีอย่างเงี้ยมา
เดี๋ยวเราเอาอาหารไปปั่นเดี๋ยวเรากลับ
น่ากลัว
อ๋อ
น่ากลัวค่ะน่ากลัวเขาเล่นแล้วมันน่ากลัวเกิน
อืม
คือมันจะช็อกนะคะเป็นสมองฝ่อไม่พอเป็นช็อกด้วยอะ
ใช่ Home Sweet Home เอ้าดิ้นหลุดเหรอพี่
กว่าจะได้หนังสวยกว่าแมวหาย
สอง สาม
เฮ้ยทำไมง่วงๆ
เออ
ขุดอันนี้เสร็จไปนอนได้ไหม
อ้าว
เต็ม
อยู่ๆก็ง่วงไหมแบบ อื
ทำใจเดี๋ยว
ม
จะมีคนออกเดี๋ยวจะมีคนออกกัน จะไปนอนจริงไหมเนี่ย
นี่อันนี้เรื่องจริงนะถ้าใครไม่ง่วงเนี่ยให้มาเล่น minecraft นะเล่นไปไปเล่นไปเพลินๆนี่คือแบบหลับได้เลย
ตก
โอ้โห
ไปเลยจะเกิดเรื่องเช้าตลอด
จริงนี่ว่าหน่อยค่ะ
เดี๋ยวรอ ออก เดี๋ยวรอคนออก
ครับ
จริงไหมคะแบบดู พลังชีวิตมาก
ไม่มันแบบทำอะไรหลายอย่างหลายอย่างแล้วแบบได้ยินเสียงวัวเสียงไก่เสียงอะไรหลายอย่างแล้วมันก็กล่อมนอน
ASMR เนี่ย
เหมือนเราแบบนอนอยู่ใช่ไหมแล้วเราก็นับแกะทีละตัวกระโดดข้ามรั้ว อันนี้กำลังนับบล็อกอยู่ว่าขุดไปกี่อันละ
ขนาดนั้นเลย
ได้นำเลยครับ
เอา บล็อกหนึ่งนี้ขุดแบบดีเลยมาก
แต่มันไม่ใช่ตัวนี้นี่นาตัวเมื่อกี้
แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปฟันกัน
ตัวนู้น ตกลงดีฝาแฝดเสริมได้ไหม มันจะ ลง
วิไก่ไข่
ของใครของมันอะหรือว่ามันจะลงในเซิร์ฟด้วยหรือว่ายังไง
เฮ้ยทำไมอย่างนั้น
เดี๋ยวผมจมได้ไง
นั่นทำไมจำอ่ะ
น่าจะบักหรือเปล่าครับ
โอ้ว่ะ
ว่าแต่ คน
ของใครของมันได้ค่ะของใครของมัน
คนสตรีมชื่อ พี่ตูนใช่ไหม แล้วอีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะ
อยู่นะ อะไรคือ
เราเหรอ
ใช่ใช่
นี่เราคุยเรื่องอะไร
ชื่อโก
หึ
ชื่อโกตุง
ผมเรียกยากจังเลย
สตันเลยสตัน
ตัวสูง
นั่นแหละว่าแต่ฟอจีมายังฟอจีมายัง
ของต่างของต่าง
ฟออะไรนะ
ฟอไอ ฟอไอจี
ฟอไอจีไอจีไหน
ใช่ ไอจีเราไอจีเรา
ไอจีอาร์เหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
อาหารกับไฟฟ้า
เราไม่รู้จักไอจีอาร์เราจะฟอได้ยังไง
พิมพ์ให้แล้วนะ ในดิส
เอาพิมพ์มาแล้วเหรอ
พิมพ์ไปตั้งแต่ ที่เล่นกับสาวสองอะ วันนั้นอะ
เอาเหรอ
ใช่บอกฟอร์มานะ
พีสาวสอง
สงสัยเราฟอได้อยู่พอดีว่าแบบเราถือตัว
บอก
เดี๋ยวเราฟอกลับละกัน
บอกพี่ตูนด้วยพี่ตูนฟอร์มาด้วยนะพี่ตูน
ดารา
พีสาวสอง
อืม
เราไม่ให้ไอเดียเลย
สาวสอง แล้วสาวสองเราไปไหนเนี่ย
ใช่
สาวสองมัน ไอจีเราเก็บไว้เป็นซีเครต
ซีเคท
ก็ที่ไหน
ไม่แจกไม่แจก
ได้พี่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราเอาแอคหลุมเราฟอไป
ใช่ ไม่เป็นไรก็พูดไปงั้นแหละถ้าฟอร์มาก็ฟอร์ถ้าไม่ฟอร์ก็ไม่เป็นไร มาเล่นด้วยกันแบบนี้แหละสนุกดี
ต้องการขนแกะค่ะ ขนแกะเอ้าหลุดค่ะคุณตูน
เอาหลุด
ทุกคนหลุด
หลุดหมด